สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้นะคะพี่ FC ใจดีโทรมาตั้งแต่ตอนเช้าเลยค่ะ ดิ่งเช้ามาเลยเมื่อกี้นี่ค่ะ ว่างกันแม่แม่มาท่านผู้ชมเคยจำได้บอกพี่ FC ใจดีเลขบางงวดก็มี6ตัวตรง3ตัวตรง6หางแตกแล้วบางงวดจะมี3ตัวตรง4หางแตกท่านผู้ชม งวดนี้ถือว่าหน่อยหางมากนะคะท่านผู้ชมก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปรับฟังรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางของพี่ FC ใจดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของทางทีมงานเลยค่ะท่านผู้ชม บางแม่ๆก็โทรมาว่า ไม่เห็นคลิปของน้องใจบุญเลยไม่เด้งเลยอย่างสินะคะท่านผู้ชมอุ้ยมื้อวานไปหาคุณหมอมาค่ะไปทำฟันนะคะคุณหมอว่า เว้าแห้งกับบ่ได้อยากเป็นเสียวฟันไหมคะคุณแม่เป็นแบบ จังไหนล่ะ เป็นเว้าก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเมื่อวานกับมื้อก่อนนะคะท่านผู้ชมเมื่อวานยากน้ำแขวกินหยังกับข้าแขวคุณบอกคุณแม่แขวห่างที่นี่คุณหมออ่านบอกว่า ให้ไปรอบหัวแขวเพราะว่าให้ไปดึงฟันเนาะค่ะเพราะว่าฟันมันห่างเทิงนะคะท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่า ให้ไปเฮ็ดได้แล้วเพราะว่าฟันมันห่างค่ะเวลาอายุเฮาหลายขึ้นกว่านี้แล้วมันจะยากค่ะท่านผู้ชมเนาะอ่ะมันเป็นเรื่องหยังนี่คือมาเว้าเรื่องแขวให้แม่ฟังท่านผู้ชมจะงงเลยค่ะเนาะเรามาดูตัวเลขของ PFC ใจดีเด้อค่ะท่านผู้ชม ไม่ได้เข้าตลอดนะคะเข้าเข้าหลุดหลุดเด้อค่ะคุณแม่จ๋าเข้าเข้าหลุดหลุดแต่ว่า2ตัวของท่านเนี่ยจะหลุดยากมากนะคะส่วน3ตัว เพิ่นบอกว่างวดนี้ขอท้าเลยค่ะ ขอท้าได้เลยคลิปนี้เอาไปเลย3ตัวตรงบ่ต้องโตดก็ได้คันคำนวณออกมาได้มั่นใจปานนี้โอ้ยแมงมันก็ตอมหนาค่ะท่านผู้ชม เสร็จจากคลิปนี้น้องใจบุญจะไปตามต่อที่เขาเจ้าไปบนไหมค่ะไปบนอยู่ที่ปู่พระนาไฮนะคะเพิ่นได้ ขอบนหยังก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องใจบุญจะไปเฮ็ดคลิปให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าเฮาอธิษฐานเอาทาง จอจังสี่ก็อธิษฐานได้เด้อค่ะท่านผู้ชม เรื่องนี้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะหรือว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปรับเบิ่งตัวเลขของ PFC ใจดีนะคะเดี๋ยวน้องใจบุญขอลองเว้างวดนี้ เจอกับตัวเองแล้วนะคะเจอกับญาติพี่น้องตัวเองก็เลยแบบโอ้ยสุดยอดปูของเฮานี่อยู่ไกลเพิ่นได้เพิ่นก็นำซอยค่ะท่านผู้ชม ตอนนั้นคุณตาคุณลุงคุณลุงของใจบุญเนี่ยเพิ่นเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่ที่ศรีราชานะคะอยู่คุณละศรีราชาอยู่กรุงเทพอยู่ทางคุณละค่ะ เพิ่นย่างไปเนาะค่ะเพิ่นไปเหยียบสังกะสี ตีนเพิ่นน่ะบาดบัดนี้เมียเพิ่นก็พาเขาโรงพยาบาลเย็บจังได๋ขนาดเย็บแล้วท่านผู้ชมยังมีแบบเลือดซึมออกมาเนาะเมียเพิ่นเลยว่าเอาสิเฮ็ดจังได๋บัดนี้ผู้ปวดก็ทนปวดทนท่านผู้ชมเคยเหยียบตะปูว่ามันก็ยังปวดแค่นั้นอันนี้สังกะสีแบบจวดเลยค่ะท่านผู้ชมโอ๊ยว่ามาแล้วบ่อยากคิดสภาพนะคะบัดนี้ แฟนของเพิ่นเนี่ยค่ะท่านผู้ชมได้เอาขันห้านะคะขันห้าก็จะมี เทียนห้าคู่แล้วก็ดอกไม้สีขาวนะคะหรือว่าเป็นดอกพุดหรือว่าดอกอะไรก็ได้หรือว่าก้านใบไม้นะคะขันห้าถือว่าเป็นดอกที่มันเป็นมงคลเนาะ ที่เพิ่นมักเอา ขึ้นจังซี่หรือว่าจะเป็นดอกดาวเรืองดอกอย่างไรเอาหาคู่ค่ะเพิ่นก็ตั้งใส่หัวเพิ่นก็อธิษฐานเพิ่นบอกว่าปู่เอ้ยให้ลูกหลานส่วงเศร้าเพิ่นก็บอกอย่างเงี้ยไปของเพิ่นจังซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมพอแต่เว้าไม่เกินประมาณ30นาทีค่ะท่านผู้ชมเลือดก็หยุดซึมออกได้ไหมคะ เนี่ยกับหนูคือกัน หนูนี่ก็เจอเทื่อนึงคือกันค่ะแต่ว่าลูกของหนูน่ะ เพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะ ของคนแรกนะคะท่านผู้ชม น้องไอเนาะค่ะเพิ่นไข้แล้วเพิ่นซัก บัดนี้เฮาก็โทร เนาะเดี๋ยวขอบอกให้ฟังก่อนบัดนี้เฮาก็โทรเอิ้นรถโรงพยาบาลนะคะเพิ่นจังได๋เพิ่นก็ประสานมาง่ายเนาะค่ะบัดนี้ขี่รถไป หาโดนโดนคุณยายก็เลยว่าเอาไปเฮาอุ้มกลับบ้านเพิ่นสิเป็นจังได๋เฮาก็เลี้ยงเอาว่าซั่นหนูก็เลยนบขอปู่นะให้อะค่ะท่านผู้ชมขอปู่ที่หนูจะพาท่านผู้ชมไปมื้อนี้ล่ะ พาไปเบิ่งมื้อนี้ล่ะที่เพิ่นแก้บนเนาะ ขอว่าปู่เอ้ยให้ลูกให้หลานน่ะเศร้ากัดดินเศร้าซักให้ซวงให้เศร้าเป็นสภาพแบบใดใจบุญจะยอมรับเลี้ยงเอาว่าซั่นค่ะท่านผู้ชมออกมาเพิ่นก็สมองขาดออกซิเจนเพิ่นก็เป็นแบบว่า จังไดล่ะ เป็นพิการเนาะค่ะแบบว่าบ่รู้เรื่อง รู้เรื่องอยู่แต่ว่าเป็นคนไข้ที่ติดเตียงแต่ว่าตอนนี้น้องบ่อยู่เนาะอ่ะเฮามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะอันนี้คือเว้าเรื่อง ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะเดี๋ยวพาพ่อๆแม่ๆไปเด้อค่ะคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะท่านผู้ชมค่ะ น้องใจบุญเฮ็ดน้ำเฮียได้ลุกขึ้นมาเซ็ตค่ะท่านผู้ชม ไม่ต้องดราม่าค่ะท่านผู้ชมอันนี้คือบอกสู่กันฟังเนาะค่ะค่ะน้องใจบุญไล่สดหรือไล่สดบ่ได้ค่ะมีเสียงหมอลำเนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นจ้างหมอลำไปแก้บนนะคะ กะสิเฮ็ดเป็นคลิปให้เบิ่งเด้อแบบว่าถ้าไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวจะมาเป็นทำเป็นคลิป ให้ดูแต่ที่จริงอยากไลฟ์สดอยู่ด้วยค่ะท่านผู้ชมอยากให้คุณพ่อคุณแม่ทางช่องนี่ค่ะอธิษฐานไปนำคือจังตอนที่อยู่หน้าแต่เรื่องเนาะค่ะอธิษฐานทางช่องก็ได้คุณแม่ไม่เป็นไรนะคะ เอา อันนี้คือเลขมี เลขพี่ FC ใจดีนะคะ ประจำงวด 17 มกราคม 2567 ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อเพิ่นให้มาที่ 915 950 695 907ท่านผู้ชมคะ3ตัวตรงไม่ต้องโต๊ดนะคะ3ตัวตรงไม่ต้องโต๊ดโอ้ยงวดนี้เลขมีที่มาหลายสำนักมากไหนว่าจะเป็นมากเมื่อนี่มากอ่ะมาเร็วนะคะมีแม่ FC นะคะส่งมาให้เบิงละค่ะ ว่าได้มาแล้วเด้อน้องใจบุญงวดนี้มาสั่น หนูว่าหนูสิเสี่ยงเลขพระโหราศาสตร์ดังหรือว่าหมอดูตาทิพย์เมื่อคืนหนูก็ลืมค่ะท่านผู้ชมที่บอกว่าผีนะคะผีมากระซิบบอกข้างหูปูว่า42เม็ดเดียวนะคะท่านผู้ชม งามอยู่เด้ เนาะเมื่อแต่ออก44ตัวเก่าบอก42โอ้อย่าว่าเถอะ ออกแต่44แม่ FC เฮาสิถือบ่ เลขบ่งามปานนั้นเนาะ แต่ว่า89เมื่อกี้นี่งามค่ะเอาแคปหน้าจอแม่ชอบจัดขัดผ่านนะคะ เนี่ย ตัวเลขอยู่ไสบ่ว่าสิอยู่ไสค่ะท่านผู้ชม หนูก็อยากไปโอ้ย เป็นสะอึกค่ะบ่ได้กินน้ำเนาะขอโทษขออภัยด้วยค่ะแม่ถ้าไม่สุภาพยังไงนะคะค่ะขอโทษขออภัยแม่ FC ด้วยนะคะที่แบบเมื่อกี้สะอึกเนาะ ถามว่าเลขตรงใจน้องใจบุญตัวไหนไหม หนูชอบ915แล้วก็905หนูสิมักประจำค่ะเลข50หนูสิมักประจำเลยนะคะอย่าลืมนะคะหวยลาววันนี้นะคะหวยลาว ก็ออก2งวดติดคนไว้57ก็ได้เนาะ ย่างออก2มือติดๆจ้ามื้อนี้หนูล้างรถเด้อค่ะล้างรถย่ามได้ออกรถ273หรือว่าจะเป็น22หรือเป็น73ไปทะเบียนรถ2273เด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ อันนี้เอาไปจัดลาวนะคะ ที่เว้า2273นี่ ล้างรถย่ามได้ออกตลอดเมื่อนั้นล้างรถ2มือติดออก22 2งวดติดนะคะแคปหน้าจอค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋า เอาไปใกล้ๆก่อนบางคนว่า บางแม่ว่าใจบุญแม่บ่เห็นดอกแม่ บ่เห็นตัวเลขลูกเลยลูกว่าสั่นนะเอาใกล้ๆนะคะ ในส่วนครีมนะคะใครที่อยากได้ก็ ติดต่อกันเข้ามาเลยค่ะเปิดสมัครรับตัวแทนค่ะช่วงนี้มีโปรโมชั่นมีกาแฟด้วยใจบุญกำลังกินค่ะเดี๋ยวกาแฟ อยู่ข้างในกินไปแล้วนะคะกาแฟควบคุมอาหารนะคะความดันเบาหวานกินได้ไม่ต้องลด ไม่ต้องอดค่ะท่านผู้ชมสามารถกินได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะตอนนี้หนูน้ำหนัก56ค่ะหนูจะเอาลงมา50ให้ได้เพราะว่าช่วงนี้อ้วนขึ้นแห้งกินแต่เนื้อย่างกินแต่ชาบูไหมคะท่านผู้ชมก็เลยน้ำหนักขึ้นเร็วแน่นะคะบัดนี้มื้อนี้กำลังลองเทสกาแฟนะคะถ้าลดจริงเดี๋ยวจะมาให้คุณพ่อคุณแม่โปรโมชั่นซื้อครีมแถมกาแฟเด้อท่านผู้ชมเอา สนใจกันเข้ามามีเบอร์เก่าหรือว่ามีไลน์ค่ะแอดกันเข้ามาถามได้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง รวยๆเฮงๆปังๆปลดหนี้ปลดสินภายใน ปีนี้ผู้ใดที่ยังบ่เบิดหนี้ก็ขอให้เบิดหนี้ภายในงวด2งวดนี้ผู้ใดที่เบิดหนี้ไปแล้วก็ขอให้มีเงินหลายๆ มีเงินเก็บหลายๆด้วยค่ะคุณพ่อคุณแม่คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ